สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้มาอัปเดตนะสถานการณ์นะทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับความขัดแย้งในยูเครนนะครับแล้วก็ความสัมพันธ์นะที่รู้สึกว่าจะไม่สู้ดีนะระหว่างรัสเซียกับทางอังกฤษนะครับก็แนะนำนะครับว่าฟังอย่างมีสตินะครับเน้นว่านี่เป็นข่าวแปลนะครับจากต่างประเทศนะครับคำต่อคำนะครับข่าวต่างประเทศนะครับว่าเครื่องบินรบไอพ่นอังกฤษนะครับจะโจมตีนะกองกำลังรัสเซียหรือไม่นะครับเมื่อ นะครับอังกฤษเนี่ยได้ประจำนะเครื่องบินรบเหนือทะเลดำนะครับ โดยข่าวนะครับบอกว่าอังกฤษเนี่ยได้จัดส่งนะบรรดาเครื่องบินรบต่างๆไปจับตาดูนะครับการขนส่งธัญพืชต่างๆนะครับโดยอังกฤษจะเฝ้าตรวจติดตามกิจกรรมของรัสเซียในทะเลดำ ความพยายามของอังกฤษนะครับที่จะป้องปรามการโจมตีต่างๆของรัสเซียต่อบรรดาเรือ การเคลื่อนไหวของอังกฤษนะครับจะยั่วยุนะปฏิกิริยาจากทางปูตินหรือไม่นะครับเครื่องหมายคำถาม สหราชอาณาจักรนะครับได้รายงานว่านะได้จัดส่งนะบรรดาเครื่องบินรบต่างๆนะครับเหนือทะเลดำเพื่อที่จะช่วยเหลือยูเครนนะครับโดยอังกฤษนะครับได้จัดส่งบรรดาเครื่องบินทางการทหารต่างๆนะเพื่อที่จะป้องกันบรรดาเรือขนส่งธัญพืชต่างๆนะครับที่กำลังมาจากยูเครนนะครับรัฐบาลอังกฤษนะครับกล่าวว่า นะบรรดาเครื่องบินนั้นนะครับจะปกป้องนะบรรดาเรือขนส่งธัญพืชนะครับจากการโจมตีต่างๆของทางรัสเซียที่ผิดกฎหมาย 6 ประเทศนะครับรวมถึงรัสเซียยูเครนนะตุรกีนะครับมีเส้นชายฝั่งพรมแดนนะครับที่ติดอยู่กับทะเลดำ ถ้อยแถลงนะครับจากรัฐบาลอังกฤษนะครับว่า พวกเรานะครับจะใช้ข่าวกรองนะครับการสำรวจติดตามและการลาดตระเวนนะครับเพื่อที่จะเฝ้าตรวจติดตามกิจกรรมนะครับของทางรัสเซียในทะเลดำ นะเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการปฏิบัติการสำรวจติดตามเหล่านี้นะครับ อากาศยานของทางกองทัพอากาศหลวงนะครับกำลังดำเนินการบินต่างๆนะครับเหนือพื้นที่นั้นเพื่อที่จะป้องปรามรัสเซียนะครับจากการบรรลุผลนะ ของการโจมตีต่างๆนะครับนะที่ผิดกฎหมายต่อพาหนะนะของพลเรือนที่กำลังทำการขนส่งธัญพืชนะครับ ทางรัสเซียนะครับก่อนหน้านี้นะครับได้ตั้งฉายานะบรรดาพาหนะทั้งหลายนะครับที่กำลังเข้าสู่นะในบรรดาท่าเรือต่างๆของทางยูเครนนะครับว่ามีโอกาสความเป็นไปได้นะครับว่าเป็นเรือบรรทุกนะครับทางการทหาร นะครับ บรรดาการขนส่งธัญพืชต่างๆนะครับจากยูเครนเนี่ยได้ถูกรายงานว่านะครับกลายเป็นความอ่อนไหวนะครับต่อการโจมตีต่างๆนะครับของทางรัสเซีย สิ่งนี้นะครับภายหลังนะจากรัสเซียเนี่ยเดินออกมาจากข้อตกลงนะครับที่ไม่สนับสนุนต่อการขนส่งธัญพืชนะของยูเครน โดยปูตินนะครับได้อ้างว่าการคว่ำบาตรต่างๆนะได้ส่งผลกระทบทางร้ายต่อการส่งออกนะทางการเกษตรของรัสเซียนะครับสำหรับการถอนตัวออกจากข้อตกลงธัญพืชนั้น ในไม่นานมานี้นะครับนะเออร์โดกันนะครับได้พบประชุมนะร่วมกับปูตินนะและความพยายามแสวงหาการกลับมาเริ่มต้นใหม่นะครับของข้อตกลงธัญพืชนั้น ปูตินนะครับกล่าวว่าเขาอาจจะหวนกลับคืนสู่ข้อตกลงนั้นนะครับอย่างทันทีทันใดอีกครั้งนะครับเมื่อความต้องการของมอสโกเนี่ยได้บรรลุถึงนะครับมันข่าวชิ้นนี้ก็คล้ายๆกับว่ามันมีความขัดแย้งนะในเรื่องของรัสเซียกับยูเครนในเรื่องของการขนส่งธัญพืชซึ่งรัสเซียถอนตัวออกมาแต่อังกฤษเนี่ยนะดูเหมือนว่าจะ เล่นบทบาทนะครับเข้ามาช่วยเหลือยูเครนนะโดยส่งเครื่องบินรบเนี่ยมาบินสำรวจนะเหนือทะเลดำนั่นเองนะก็มีโอกาสที่จะปะทะกับรัสเซียเหมือนกันว่ารัสเซียขู่ว่า นะไม่ให้เรือต่างๆเนี่ยนะเข้าออกท่าเรือของยูเครนนะครับแต่อังกฤษเนี่ยนะก็มาพูดง่ายๆคือนะจะมาช่วยยูเครนนั่นแหละครับนะแต่ส่งเครื่องบินรบมาซึ่งมีโอกาสเหมือนกันนะที่จะปะทะกับรัสเซียก็ไม่ทราบว่าจะเป็นอย่างไรนะครับข่าวก็ว่าจะเป็นการยั่วยุปูตินหรือไม่นะครับซึ่งก็ติดตามสถานการณ์กันต่อไปแล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ